สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในการเปลี่ยนกรอง แอร์รถยนต์ ก็เช่นเคยครับใน Toyota Revo คันเดิมครับ ครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนกรองแอร์ในระยะ 30,000 กิโลครับ จากครั้งที่แล้วผมเปลี่ยน ที่ 20,000 กิโลสาธิตเรื่องการเปลี่ยนกรองแอร์ให้เพื่อนๆได้ชม วันนี้ ผมมีอีกหนึ่งแนวทางในการเปลี่ยนกรองแอร์ของรถ เพื่อให้เพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ผมซื้อกรองแอร์แบบ ล้างได้นะครับ มันสามารถใช้ได้ หลายครั้ง จะกี่ครั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันครับ ต้องไปอ่านคู่มือครับ แต่ คิดว่าโดยรวมแล้ว น่าจะประหยัดกว่าครับ เพื่อนๆลองไปบวกลบกบหนี้ดูอีกทีนะครับ อย่าเชื่อผมนะครับ แต่ผมไต่ตองพอสมควรแล้วคิดว่า ประหยัดกว่าครับ เนื้อกรองของเขาก็ดูแข็งแรงทนทาน แต่จะทนได้ที่กี่กิโลผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะ ตรวจสอบว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องที่เขาให้มานี่ก็จะเป็น อันนี้น้ำยาล้างครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ว่าจะล้างทุก 5,000 ทุกหมื่น ทุก 15,000 ทุก 20,000 ทุก 30,000 หรือจะไม่ล้างเลยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าอันนี้แล้วแต่เราครับ บางคนซื้อรถมาใช้ในงานที่มีถนนฝุ่น หน้ารถไม่ได้รู้จักทำความสะอาดบ่อยๆ มันก็จะฝุ่นเยอะเราก็ต้องล้างบ่อยครับ เราจะมาเทียบกิโลไมล์ไม่ได้ครับ ในความคิดของผมนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาล้าง และอันนี้เขาก็จะมีคู่มือครับ คู่มือมาให้แล้ววิธีการล้าง เดี๋ยวเมื่อได้สักพักหนึ่งระยะมีฝุ่นติดปนเปื้อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการล้างให้ดูครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันครับ ให้ดูกันเลยครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้ครับ ผมซื้อมาในราคา 900 กว่าบาท แต่ถ้ากองทั่วไปธรรมดาเป็นกองกระดาษก็อยู่ที่ประมาณ100ไปปลาย200หน่อยๆครับ แล้วแต่ยี่ห้อครับ แล้วแต่คุณสมบัติ ของกระดาษแล้วก็ความหนาบาง ส่วนอันนี้ครับที่ผมดูก็คือผมก็ตินิดนึงครับ มันเหม็นครับ ขอบยางของเขาครับ มันดูก็แข็งแรงดูหนาดูอะไรดีแต่มันเหม็นครับ ไม่รู้เขาอยากใช้ยางประเภทไหนครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเขาคงพัฒนาไม่ให้มันเหม็นแล้วครับ เพราะผมด่าไว้เนี่ย เขาไม่ได้ด่าครับผมติ เหม็นครับไม่รู้ว่าเอาไปใส่หน้ารถแล้ว มันจะเหม็นเข้าห้องโดยสารเราหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยนครับแล้วเดี๋ยวจะออกไปทดลองใช้ดูวิ่งว่า มันจะเหม็นไหมครับเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆครับ ป่ะผมจะไปทำการเปลี่ยนแล้วครับ หลังจากที่ผมใส่ไปแล้วนะครับนี่ผมถอดมานะครับผมใส่ไปแล้วครับปรากฏว่ากลิ่นมันเหม็นครับเหม็นเข้าห้องโดยสารเลยครับเหมือนที่ผมคิดไว้เลยครับ ผมใส่ไปแล้วผมสตาร์ทรถแล้วก็ออกวิ่งไปซื้อต้มเลือดหมูมาครับพอดีหิวข้าว กลับมาเหม็นเลยถอดออกครับ เหม็นจริงๆครับ ไม่ทราบว่าเขาใช้ยางตัวไหน มาในการผลิตครับมันเหม็นเดี๋ยวผม ลองทำความสะอาดดูครับ แล้วก็ใส่เข้าไปไม่รู้ว่ามันจะหายไปหายเหม็นหรือเปล่า ถ้าไม่หายจะทนใช้หรือว่าจะต้องทิ้งก็ไม่รู้ครับ ขอให้เพื่อนๆตัดสินใจเอานะครับ วันนี้ผมจบคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ถ้าหมั่นไส้ช่วยกดแชร์ และอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ